กันหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ วันที่1 กุมภาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ5 วันสุดท้าย ไม่มีทางโค้งมีแต่ทางตรงพุ่งหน้ามุ่งหน้าไปที่คูหาเลือกตั้งการเลือกครั้งนี้กาเพื่อการเปลี่ยนแปลงเลือกจำรูญสวยดีเป็นนายกอบจ.ของคนปราจีนค่ะ ดิฉันต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนก็มาปราจีนไปรอบหนึ่ง เมื่อวันที่ 23 ก็มาปราศัยไปรอบหนึ่งแล้วนะคะมีชาวปราจีนหลายคนค่ะเดินเข้ามาถามหลายคนยังไม่ตัดสินใจนะคะหลายคนก็เดินเข้ามาถามว่า คุณเบญจา ไปเลือกนายกอบจเนี่ยได้อะไร ทำไมต้องไปเลือกนายกอบจด้วยตลอดระยะเวลา30 ปี 40 ปีที่ผ่านมาไม่เคยไปเลือกนายกอบจเลย บางครั้งอาจจะบอกว่าไม่เคยไปเลือกท้องถิ่นไปเลือกตั้งท้องถิ่นเลย ความสำคัญของนายกอบจคืออะไรที่ผ่านมา30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้เลย ว่านายกอบจเนี่ยมีนโยบายอะไร30 ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่รู้เลยว่าอบจ.จะมาบริหารจัดการถนนจัดการสาธารณูปโภคน้ำไฟให้กับพวกเขาอย่างไร ไม่รู้เลย30 ปีที่ผ่านมาจะบริหารจัดการขยะในชุมชนให้กับพวกเขาได้อย่างไร และไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะบริหารออกแบบเมืองให้กับพวกเขามีอนาคตที่ดีในปราจีนได้อย่างไร พ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนคะ เมื่อตั้งคำถามมาอย่างนี้ดิฉันก็ขอตั้งคำถามกับพ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนกลับไปแต่เป็นคำถามที่มีคำตอบอยู่ในรายละเอียดนั้น ทุกท่านคะ30 ปีที่ผ่านมาค่ะ พวกเราอยู่ในปราจีนและ30 ปีที่ผ่านมาปราจีนบุรีเป็นปราจีนที่พวกเรา ฝันถึงและอยากส่งต่ออนาคตที่ดี ให้กับลูกหลานของเราใช่หรือไม่ใช่ ใช่ ถ้าใช่นะคะ30 ปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าปราจีนบุรีเปลี่ยนจากเมืองเกษตรกรรมกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมไปมากกว่า 70% แล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมย่ำแย่ในขณะที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้กำลังพูดคุยกับทุกท่านอยู่ตรงนี้เราได้กลิ่นสารเคมีได้กลิ่นที่เป็นมลพิษต่อลมหายใจของพวกเรา สารเคมีเต็มไปหมดลอยเต็มไปหมดในอากาศแล้วพวกเราหายใจเอาสูดเอาอากาศเลวร้ายแบบนี้เข้าไปมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีหลาย20 ปีที่ผ่านมาค่ะ โรงงานตั้งอยู่ใกล้ชุมชนค่ะ และเกิดเหตุอุบัติภัยโรงงานไฟไหม้หลายครั้งไฟไหม้บ่อยแค่ไหนทราบไหม ใน1เดือน1ปีมี12เดือนใช่ไหมคะในทุกๆ1เดือนจะมีไฟไหม้ทุกๆเดือนเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ กลับไปเปิดดูได้ค่ะเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมา มีไฟไหม้2ครั้ง ครั้งหนึ่งไฟไหม้โรงงานโคมไฟและอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟไหม้โรงงานอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถยนต์ ซึ่งเป็นไฟไหม้ใหญ่ทั้งสองครั้งและเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ท่าตูมและศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ค่ะที่พวกเรากำลังอยู่กันตรงนี้ ถามพ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนค่ะเป็นคำถามที่มันเรียบง่ายสำหรับชาวปราจีนมากๆสังคมที่ไม่ปลอดภัยบ้านที่ไม่ปลอดภัย พวกเราอยากจะอยู่ในบ้านที่หวาดกลัวว่าไฟจะไหม้เมื่อไหร่ก็ได้โรงงานใกล้ๆบ้านเราจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะอยู่ในสังคมแบบนี้ร่วมกันต่อไปไหมคะ ทำไมนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้และนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้และนี่คือความสำคัญที่พวกเราต้องเลือกจำรูญสวยดีเป็นนายกอบจ.ของคนปราจีนค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่า นายกของเราคนต่อไปคุณจำรูญสวยดี มีนโยบายที่จะทำให้อุตสาหกรรมไม่ทำร้ายชุมชนมีจุดเฝ้าระวังค่ะตรวจตรารายงานและสามารถที่จะทำให้พวกเราอยู่ในชุมชนได้อย่างปลอดภัยแบบนี้ดีไม่ดี เอาไม่เอา แล้วส่งต่อสังคมที่ปลอดภัยให้กับคนรุ่นต่อไปไปด้วยกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เราต้องทนอยู่กับสภาพอากาศแบบนี้ที่เรากำลังดมด้วย ออกมาจากกบินบุรีเยอะเลย วันนี้ใครเดินทางมาจากบ้านเราศรีมโหโพธิ์ขอเสียงหน่อย โอ้โหก็มากันเยอะเลย พวกเราต้องทนกับสภาพปัญหา ทุนข้ามชาติ ธุรกิจสีเทาโรงงานเถื่อนเกลื่อนบ้านเราอยู่ในเวลานี้สร้างสารเคมีสร้างสารพิษเป็นแหล่งลักลอบทิ้งขยะสารเคมีกากอุตสาหกรรมมายาวนานมากกว่า10 ปีที่ผ่านมาค่ะ พวกเราต้องทนอยู่กับสิ่งเหล่า นี้ และปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้สิ่งหล่อเลี้ยงคนทั้งปราจีนมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในน้ำเหล่านั้นและนำไปหล่อเลี้ยงคนทั้งปราจีนรวมถึงเกษตรกรที่ใช้น้ำที่มีสารปนเปื้อนเหล่านั้นด้วย พวกเราอยู่กับสังคมแบบนี้มามากกว่า10 ปีค่ะ และเหตุปัจจัยหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยของเรื่องนี้ ก็คือ ผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น นักการเมืองที่ผูกขาดการเมืองอยู่ในท้องถิ่น พวกเขาใช้อำนาจในการจัดหาที่ดิน หาแหล่งทรัพยากร และข่มขู่ใช้ อำนาจที่ตัวเองมีออกใบอนุญาตเหล่านั้น สารเคมีเหล่านั้นไหลลงดิน และมีพิษต่อร่างกายพวกเราทั้งสิ้น นี่คือปัญหาของกลุ่มผู้มีอิทธิพลและนักการเมืองท้องถิ่นที่มีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจที่หากินกับลมหายใจของพวกเราที่หากินกับชีวิตของพวกเราทุกคน นี่คือสังคมที่พวกเราอยากจะส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่มีพิษลมหายใจที่ไม่บริสุทธิ์แบบนี้ให้กับลูกหลานเราไหมคะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่การเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้ จึงสำคัญอย่างมาก นี่จึงเป็นเหตุให้เราต้องเลือกนายกอบจ.ในครั้งนี้และดิฉันจึงตอบคำถามคนที่เดินมาถามว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.การเลือกตั้งท้องถิ่นสำคัญอย่างไร พ่อแม่พี่น้องคะทำไมเราต้องเลือกคุณจำรูญสวยดีเบอร์2เพราะคุณจำรูญจะสร้างบ้านสร้างเมืองที่ปลอดภัยสารเคมีมีพิษเหล่านี้จะต้องมีจุดเฝ้าระวังจุดติดตามและรายงานสถานการณ์ที่เป็นจุดเสี่ยงให้กับพวกเราได้รับทราบมีจุดกรองมีเครื่องเตือนให้กับพวกเราสนับสนุนงบประมาณเหล่านี้เพื่อช่วยให้พวกเรามีลมอากาศมีลมหายใจที่บริสุทธิ์มากกว่านี้ เลือกเบอร์2คุณจำรูญสวยดีเป็นนายกอบจ.ลมหายใจที่บริสุทธิ์จะเป็นของคนปราจีนเพิ่มมากขึ้น พ่อแม่พี่น้องคะ สาธารณูปโภคที่ดีน้ำไหลไฟสว่างนี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะการคมนาคมขนส่งการเดินทางที่ดีนี่คือเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทั้งสิ้น แต่ทุกท่านทราบไหมคะ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา การเดินทางของพวกเราเป็นการเดินทางที่ตะกุกตะกักอย่างใครมาจากบ้านสร้างขอเสียงหน่อย บ้านสร้างมีไหมคะ มีด้านหลังยกมืออยู่ คุณมาจากบ้านสร้างคุณมาจากนาดีถ้าคุณจะเดินทางเข้ามาเรียนหนังสือในตัวเมือง ถ้าคุณจะเดินทางเข้ามาทำงานที่ศรีมหาโพธิ์ถ้าคุณจะเดินทางมาโรงพยาบาลในตัวเมือง พวกคุณจะเดินทางอย่างไรถ้าไม่มีรถยนต์ และไม่ใช่ทุกคนค่ะที่มีรถยนต์เดินทางเหมือนกันและนี่คือความเจ็บปวดของพวกเราชาวปราจีนบุรี ดังนั้น การออกจากหน้าบ้านเพื่อเดินทางไปโรงเรียนเพื่อเดินทางไปทำงานและเดินทางไปโรงพยาบาลนี่คือความมั่นคงในชีวิตและนี่คือต้นทุน และนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่น และนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้ค่ะนี่คือคำตอบที่เรียบง่ายอย่างมากว่าบ้านที่พวกเราอยู่เราอยากจะส่งต่อบ้านแบบนี้ถ้าปราจีนคือบ้านของเราเราอยากจะอยู่ในบ้านแบบนี้ส่งต่อบ้านแบบนี้ให้กับคนรุ่นต่อไปหรือไม่คะ ชาวปราจีนคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ทุกท่านทราบดี ว่าการเดินทางที่สะดวกสบายมันคือการลดต้นทุนในชีวิตของพวกเราต้นทุนทางเศรษฐกิจของพวกเรา พวกเรามีต้นทุนชีวิตที่มากกว่าคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ข้างบนอยู่แล้ว ดังสาธารณะแบบไร้รอยต่อให้กับพวกเราด้วย ดีไม่ดีที่พวกเราจะมีรถประจำทางถึง9สายเดินทางแบบไร้รอยต่อใน9ใน7อำเภอ